วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Five Nights Tower Defense นะครับ จริงๆเนี่ยวันเนี้ยไอตัวละครเนี้ยพี่กะจะไม่รีวิวเว้ยเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนมันได้แล้วไง <laughs> แต่ว่ามีน้องปักนะครับเขาเสนอมาว่าเอ้ยพี่เอาแบบ shiny ไปรีวิวไหมก็เดี๋ยวเรามารีวิวในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ ตัวที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับก็เป็นตัวละครจาก Exclusive Pack ของซีซั่นที่ 6 นะครับ ใช่ป่าวะ มันคือซีซั่น6 ใช่ไหม <laughs> คือเป็นตัวละครแก๊งนี้เลย ก็อย่าลืมไปหามาให้ครบนะครับ ถ้าหาไม่ทันก่อนหมดซีซั่นก็จะอดเจ้า Burntrap นะครับ ส่วนตัวละครที่เราจะพูดถึงคือจระเข้เขียวในวันนี้ เอ๊คิดไปคิดมา น้องปักเขาแต่งตัวคล้ายๆ คล้ายๆ เราหรือเปล่าวะ <laughs> อาจจะเป็นฝาแฝดลูกครึ่งไง ลูกห่าง ห่างแบบคนละพ่อคนละแม่ <laughs> อ่ะค่ามัดจำเอาไปอีก100กล่อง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  เป็นกล่องที่มีโคตรเยอะเลยอู้ enchant เป็น puppet ได้แม่ เป็น shiny ด้วยโอ้ยแต่ใช้เงินในการลงเยอะมากเลย17,000เนี่ยโคตรเยอะเลย พี่เคเขียว รูปแบบโจมตีเป็น cone AOE แบบ continuous แปลว่าตีรัวเนี่ย เอ้ย damage ไม่แย่เลยนะครับ ก็แบบไม่มี buff อะสูงสุดถึง 540 เนี่ย ระยะ 30 cooldown 0.1 ก็แบบ DPS ก็ประมาณ 5,400 เลยนะ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ประเด็นคือ shiny มีแค่ 497 ตัว <laughs> ตัวนี้ไม่มี skill นะครับ แต่อันนี้น้องเขาเพิ่ม status มานะครับ ก็ damage 10%เป็น A เนาะ ระยะ 6%แล้วก็ cooldown 3%นะครับ มันขัดใจตรงที่ว่าตัวละครมันไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ถ้าแบบมี skill พวกแบบ stun หรือแบบติดพิษอะไรเงี้ยก็ยังโอเคนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ในส่วนของตัวด่านนะครับ ขอเป็นลง raid boss ละกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกช่วงนี้ฟาร์มนี่อ่ะไอ stat reroll เนี่ย <laughs> จริงๆ stat reroll เนี่ยหาไม่ยากนะ แต่ใช้เวลาเนาะ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปซื้อขายปลอดภัยมียอดขายมากกว่า 200,000 ชิ้น มีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นขายตัวละครจากหลาย ๆ map รวมถึงมีบริการ ID ไก่ต่าง ๆ ด้วยนะ บอกเลยว่าถูกมาก ๆ เลย และตอนนี้ทางร้านก็มีการขายรหัสไก่ map Fisch ด้วยนะครับ รวมถึงสินค้าและบริการฟาร์มด้วย แม้กระทั่งรับเติม Robux rate ราคาโคตรถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน อยากเติมนิดเดียวก็เติมที่ 35 บาทก็ได้ สินค้าถูกบริการถูกอยากหาซื้อของดีๆใน Roblox ก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn ช็อปนะจ๊ะ เป็นด่านที่แบบเหมือนลุ้นดวงมากอะ <laughs> แต่พี่รู้สึกว่าช่วงแรกเอาเพิ่มระยะมาสำคัญมากเลย เพราะหลังๆ พวก buff ที่เราจะใช้อย่างลูกเต๋าเนี่ย มันลดระยะไปเยอะนะครับ วางตัวนี้ไปก่อนเลยละกันทานิเชตเฟสแบร์เดอะแบกต้นเกม ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลย จริงๆจะเปลี่ยนตัวมาหลายรอบแล้ว ยังไม่ได้ไปซื้อเลย ป่านนี้ราคาขึ้นแล้วมั้งไอตัวที่หายากๆต้นเกมตัวใหม่อะแต่มันราคาเวอร์เกินแล้วแบบไม่อยากจะซื้อไง พี่เคเขียวของเรานะครับ ใช้เงินในการลง 17,000 เยอะจังเลย <laughs> เยอะมากๆเลยนะ เยอะแบบเยอะจ้าดเลย แถมไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมเลยนะ แต่อาจจะเป็นตัวโกงก็ได้นะ อ่ะ มาเรามาวางเลยดีกว่า อู้เงาแบบ shiny level 1นะครับ damage 118.8 ระยะ 40.2 cooldown 0.1 แต่ระยะมันลืมบอกไปว่าในการลงอันนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ คือตัวนี้มีทั้ง Puppet Nightmare แล้วก็มี buff ระยะอีก 3 นะครับ ก็เลยดูไกลขึ้นนะฮะ ขึ้นเลเวล 2 ใช้เงิน 20,000 เยอะจัง เลเวล 2 damage 825 นะครับ ระยะ 43.9 cooldown เท่าเดิมทุกเลเวลนะฮะ ใช้ 25,000 ขึ้นเลเวล 3 damage เป็น 928.1 ระยะ 49.4 cooldown 0.1 ใช้ 30,000 ขึ้นเลเวล 4 นะครับ เลเวลสุดท้าย damage เป็น 10,000 เอ้ย 1,113.8 ระยะ 54.9 และ cooldown 0.1 นะครับ เหมือนจะดี <laughs> แต่มันยังไงก็ไม่รู้อะซึ่งตัวละครนี้สามารถวางได้ 2 ตัวละครนะครับทำไมภาพจำจริง ๆ มันวางได้ 3 วะ เหลือ 2 ตัวละครหรือมัน nerf หรือว่าจำผิดมาตลอด <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าเราวาง 2 ตัวละครนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามี buff จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลย buff damage buff damage เนี่ยมีเกมร็อกเอนโดนะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ใช้นี่ไงก็เลยไม่ได้ใช้ อ่ะ damage เพิ่มมาเป็น 1,726.3 นะครับ ถ้าสมมติ cooldown 0.1 ก็ DPS วีละ 17,263 ก็เยอะนะ มันเป็น continuous splash ด้วย เยอะเปล่าวะ ต่อไป buff เพิ่มระยะนะครับ เป็น 85 อู้ ไกลมากไกลมาก แต่อย่าลืมว่าเรามี buff range คูณ 3 นะ <laughs> range นี่ก็เพิ่มเยอะอยู่นะฮะ และ buff ตัวสุดท้ายนะครับเบโลล่าโอ้หลายคนน่าจะถามว่าทำไมพี่ปอนไม่เปลี่ยน buff บ้างก็ตามนั้นน่ะ พี่ไม่ได้เล่นแบบนี้บ่อย <laughs> cooldown เหลือ 0.06 นะครับ ก็กลายเป็นว่า cooldown 0.06 damage 1726.3 DPS ก็จะเป็น 28,772 นะครับ พอวาง 2 ตัวเนี่ยก็เหมือนแบบโจมตีเป็นกลุ่มเนาะ โดนหลายตัวทีละประมาณวีละ 57,543 มันเหมือนจะแรงแต่ทำไมรู้สึกมันหงุดหงิดวะ <laughs> มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างอะอารมณ์แบบเหมือนจะดีแต่ไปไม่สุดเข้าใจปะมันแบบ ถ้าวางได้สัก 3 ตัวน่าจะดีกว่านี้อะก็นะ อาจจะเพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นแค่ระดับ secret ก็เลยแบบไม่ค่อยโหดมาก <laughs> เอาเป็นว่าน่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะไปได้สักกี่ wave ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราใช้ตัว Apex 2ตัวใช่ไหม แต่ไปได้แค่ 160 กว่าเนาะ เพราะว่าพี่หยิบ buff มามั่วเว้ย แม่งตีไม่ถึงก็เลยแบบไปได้ไม่ไกลกระโปกมาก <laughs> รอบนี้ขอให้ไปสักประมาณ 200 แล้วกัน จะถึงหรือเปล่าวะ ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่ 118 นะครับ 118 เนี่ยเพิ่งได้สมุดรีแค่ 2 เล่มเองอะทำไมน้อยจัง <laughs> แต่โซ 90 มันก็ดูเยอะเนาะ แต่ทำไมมันดูแบบได้น้อย หรือต้องดู wave สูงกว่านี้นะจำได้ว่าตอนครั้งก่อนเราไป 160 ได้มา 5 เล่มใช่ไหม แล้วก็ได้ไอเขาเรียกอะไรวะ ไอแต้มที่แลกของอะอีก 4,000 กว่าๆเนาะ เดี๋ยวมาดูรอบนี้แล้วกันนะครับว่าจะได้ประมาณไหนนะฮะ แต่ buff ที่เราได้ตานี้ก็ไม่แย่นะ เราได้ทั้งลูกเต๋าแบบวาง 2 ตัวได้เพิ่ม damage มาด้วย แล้วก็พวก buff ระยะเราก็เยอะเนี่ย เพิ่มระยะ 3 ก็ 2 อันเนี่ย แถมมีกระโหลกมาอีกอันหนึ่งก็น่าจะดีอยู่นะ หวังว่าจะไปขึ้น 200 นะฮะ แต่ 200 ก็ไม่น่าจะผ่านบอสอะบอสมันเลือดเยอะ ตัวละครที่เราใช้มันเป็นพวกสายตีกลุ่มเนาะ โอ้ wave 195 โอ้ ตีบอสทันไหมเนี่ย <laughs> ทีมเราแม่งสายแบบทำ damage กลุ่มอะตีเป้าหมายเดี่ยวแม่งเบาเว้ย โอ้ โอ้ ทันไหมนะ ทันไหมนะ เอ้ย เอ้ย น่าจะทัน น่าจะทันแจ่มเลย เอาอะไรดีเนี่ย รอบนี้ ถ้าเป็นกริดจะเพิ่มระยะ 30 damage 100 cooldown แต่ cooldown เพิ่มมา 50%เลยนะ แต่ถ้าพูดถึงมุมมองต้นเกมมันดีกว่าเว้ย ใช่ไหม cooldown 50%ก็จริงแต่ damage มัน 100%นะมันก็หักกันได้อะแต่อันนี้ consequence ลด 1 ช่อง ก็จะวางโคนอสได้ตัวเดียวไม่ดีไม่ดีไม่ดี อันนี้เพิ่ม damage 30%ลด cooldown 25 เพิ่มระยะ 30%ไม่คุ้มไม่คุ้มกริดแหละกริดน่าจะคุ้มสุดแล้ว ลองลุ้นดวงแล้วกัน <laughs> แต่พี่ได้ด่านซ้ำบ่อยมากเลยนะ โอ้โอ้เนี่ย ด่านเดิมใช่ไหมมันคือด่านเดิมเนาะเอ้ยทำไมวนด่านเดิมบ่อยจัง รอดไหมนะ รอดไหมนะ ครั้งก่อนเนี่ย ตอน wave ที่แล้วก็เกือบไม่รอดนะ ต้นเกมเกือบวางโคนอสไม่ทันใช่ไหม อันนี้วางลด cooldown ก่อนเลย cooldown 0.432 เยอะจัดเลย เอ้ยวาง damage ไป แล้วก็วางไประวังไอตัวทันิเชตเฟสแบร์ได้4ตัว ทันปะวะ เอาเงิน 27,000อะลงโคนอสแล้วเกมเปลี่ยนเลย เออเออได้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 เออเออทัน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 ตัวนี้หลุดปะตัวนี้หลุดปะอ่ะวางไปก่อน วางไปก่อน เออ ต้นเกมหลุดท้ายเกมน่าจะสบายนะ น่าจะ <laughs> ใช้คำว่าน่าจะสบาย โคนอสตอนนี้คือ damage เยอะมากอะ710,000แต่ว่า cooldown 2 วิ แม่งก็เหลือ350,000ป่ะวะ แค่ว่ามันโป๊กนัดเดียวแรงๆอะแต่ว่าระยะ116เลยนะ เออ เอาเป็นว่ามาดูแล้วกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> แต่พี่ว่าไม่รอดว่ะ น่าจะจบแค่นี้แหละ damage มันเริ่มไม่ทันละ ไม่ทันจากตัวธรรมดานะ ไม่ใช่บอสด้วย โอ้เย่แล้ว ไม่ทัน ไม่ทันนะครับ น่าจะ wave แตก wave นี่แหละ คือมันเดินเร็วเนาะ slow ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แล้วเลือดเยอะมากเลย มาถึง 224 wave ก็เกินคาดนะ ครั้งก่อนใช้ตัวดีกว่านี้ยังได้แค่ 160 กว่าเนาะ นี่ได้หนังสือ 6 เล่ม ทำไม 160 ก็ 5 เล่ม อันนี้มันเพิ่มมาเล่มเดียววะ ดูน้อยมากเลย <laughs> แต่ได้แต้มเยอะอยู่ได้ soul ก็เยอะ อันนี้คือคาใจครับว่าไอ้กล่องแพนโดล่ามันทำอะไรได้วะ5กล่อง 2,500 คือไม่รู้ไง ไม่รู้แล้วไม่เคยซื้อมาก่อน มันคือกล่องอะไรอะ เอออยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ อันไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ทำไมหาไม่เจอวะ หรือว่าตาเริ่มไม่ดีแล้ว อ่ะแพนโดล่าเปิดได้เป็น เอ้า มันคือกล่องสุ่มธรรมดานี่ หรือว่ามันเป็นการสุ่มทุกตัวในเกมเหรอ ใช่ไหม โอ้แย่แล้ว <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Five Nights น่าจะไม่มีอะไรมากอะเนาะเพราะรีวิวไปน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย